ย้อนหลังกลับไปในแมตช์การแข่งขันยิงปืนรณยุทธ์ IPSC Handgun World Shoot สองพันยี่สิบสอง ที่จัดขึ้นที่พัทยาเมื่อปีที่แล้วครับ ผมได้พบเห็นปืนกระบอกหนึ่งที่นักกีฬาต่างชาตินำมาใช้แข่งขัน ซึ่งตัวปืนมีหน้าตาดูคล้ายกับ CZ Shadow สอง มาก แต่ว่าไม่ใช่ครับ หลังจากที่สืบทราบก็พบว่าปืนกระบอกนั้นยี่ห้อ KMR ผลิตในประเทศสาธารณรัฐเช็กครับ ชื่อ KMR นั้นอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูนักนิยมปืนบ้านเราสักเท่าไหร่ เพราะว่าบริษัท KMR Precision นั้นเพิ่งตั้งได้ใหม่ไม่นาน โดยมุ่งเน้นผลิตปืนระบบ cz 75 แบบคัสตอมทั้งกระบอก ซึ่งผู้ก่อตั้งเป็นอดีตพนักงานของ cz และตัวปืน KMR ก็ใช้อะไหล่หลาย ๆ ชิ้นร่วมกับ cz ได้ครับ ความแตกต่างของมันคืออะไรบ้างนั้นเรามาดูกันนะครับสำหรับปืนของ KMR เหล่านี้นำเข้าโดยห้างปืนจรันเชียงใหม่หรือ Gun Service Center นะครับ โดยเขานำเข้ามาเกือบครบทุกรุ่นครับ ไม่ว่าจะเป็น เอส ศูนย์ สอง Spark ขนาด จุดสองสอง แอล อาร์ ซึ่งจะรีวิวลงในอีกคลิปหนึ่งนะครับ รุ่น ดับเบิลยู ศูนย์ สอง Umbra ขนาด เก้า มิลลิเมตร ลำกล้อง สี่จุดห้า นิ้ว Size Compact ซึ่งมีให้เลือกทั้งแบบ Optics Ready รองรับการติดกล้องและรุ่นธรรมดาครับ แอล ศูนย์ สอง Umbra ครับ สี Two Tone Optics Ready ปลายเกลียว ลำกล้อง Bull Barrel และพี่ใหญ่สุด แอล ศูนย์ สอง Orca ครับ สำหรับลงแข่งใน Standard Division แม็กใหญ่ไกซิงเกิล มีบ่อแม็กและที่พักนิ้วให้ครับ ส่วนรุ่นที่เรานำมาทดสอบในคลิปนี้คือ แอล ศูนย์ สอง Spectra ครับ ซึ่งมีหน้าตาที่คล้ายกับ cz Shadow สอง เอามากๆครับ เรามาลองเทียบกับ Shadow สอง กันเลยนะครับ ตัวปืนของ KMR L ศูนย์ สอง นั้นจะยาวกว่า Shadow สอง อยู่นิดหน่อยและดูบึกบึนกว่าครับ ลำกล้องของ KMR ยาว ห้า นิ้ว และเป็นลำกล้องแบบ Bull Barrel นะครับ ส่วนของ Shadow สอง จะยาว สี่จุดแปดเก้า นิ้วครับ ส่วนอื่นๆก็ดูใกล้เคียงกันพอสมควรนะครับ กรงไกของ KMR จะออกแบบมาให้เป็นทรงเหลี่ยมชัดเจนสำหรับใส่ในซองปืนแข่งขันแบบชักเร็วสไตล์ IPSC ได้อย่างพอดี เพราะว่าซองแบบชักเร็วส่วนใหญ่จะล็อกปืนโดยงับกรงไกด้านหน้าครับ และช่องคายปลอกกระสุนของ KMR จะกว้างและใหญ่กว่าครับ เพราะว่าอะไรนั้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ มาดูที่รายละเอียดของปืนกันเลยครับ ปืนของ KMR ทุกรุ่นจะผลิตแบบคัสตอมครับ โครงและสไลด์กัดขึ้นรูปจากเหล็กทั้งก้อนด้วยเครื่อง CNC ครับ ซึ่งมีความแข็งแรงมากนะครับ และเคลือบผิวเซราโค้ทดำทั้งกระบอก น้ำหนักปืนพร้อมแมกกาซีนเปล่าอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง กรัม ตัวปืนเป็นระบบเดียวกับ ซี แซด 75 แบบโครงหุ้มสไลด์ ซึ่งให้ทั้งความแม่นยำ ความทนทาน และมีระบบการทำงานที่เชื่อถือได้ และได้รับการยอมรับมาอย่างยาวนานครับ ความเด่นของปืนกระบอกนี้อยู่ที่ลำกล้องครับ ลำกล้องจะเป็นแบบ bull barrel ลำหนานะครับเซาะร่องแบบฟลุตรอบๆ และปัดเงาทั้งลำกล้องเพื่อให้มีความลื่นครับ ปากกระบอกคลุมด้วยแหวนทองเหลืองที่ KMR ตั้งชื่อว่า บี อาร์ เอส หรือ Barrel Stabilization System ครับ เจ้าแหวนทองเหลืองตัวนี้จะขยับได้อิสระโดยรอบนะครับ และคุมการกระดกด้านหน้าของลำกล้องด้วยครับทำให้การกระดกของลำกล้องเป็นไปอย่างเรียบลื่น ไม่มีการสั่นหรือกระแทกนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ปืนกระบอกนี้มี recoil ที่นุ่มนวลครับ และจุดที่ KMR ต่างจาก cz 75 อีกจุดหนึ่งก็คือใช้รังเพลิงเป็นตัวขัดกรอนแทนการใช้สันรังเพลิงขัดกรอนนะครับ ซึ่งเมื่อต้องการใช้รังเพลิงขัดกรอนก็ต้องทำช่องคายปลอกกระสุนให้ใหญ่เพื่อรองรับการขัดกรอนครับ ผลพลอยได้ของการใช้ขัดกรอนแบบนี้ก็คือได้ช่องคายปลอกกระสุนที่ใหญ่ไปด้วยนั่นเองครับ และเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าสไลด์ของปืนระบบ cz 75 ที่เป็นแบบโครงหุ้มสไลด์นั้นมักจะมีพื้นที่น้อย จับดึงสไลด์ได้ลำบาก ทาง KMR จึงพยายามดีไซน์ให้สไลด์มีพื้นที่ด้านข้างเยอะเพื่อให้จับดึงสไลด์ได้ง่ายขึ้น และด้านบนของสไลด์ก็มีการกัดเอาเนื้อที่ไม่จำเป็นออกเพื่อไม่ให้สไลด์มีน้ำหนักมากจนเกินไป ผลที่ได้ก็คือจับดึงสไลด์ได้สะดวกและสไลด์ลื่นมากครับ ในส่วนของศูนย์หน้าจะฝังแท่งไฟเบอร์ออปติกสีแดงขนาด หนึ่งมิลลิเมตรนะครับ ส่วนศูนย์หลังทรงต่อสู้ปรับสูงต่ำได้และเคาะปรับซ้ายขวาครับ รวมถึงมีการปาดรองรับการติดตั้งกล้องจุดแดงไว้ด้วยครับ เราสามารถหาแผ่น plate ติดกล้องมาวางเพื่อลงแข่งใน IPSC Production Optics ได้เลยครับ คางเต็มนะครับ มีรางสำหรับติดตั้งอุปกรณ์เสริมเช่นไฟฉายหรือเลเซอร์ตามสมัยนิยมครับ ตัวปืนมี safe ห้ามไกให้ทั้งสองข้างนะครับ ข้างซ้ายปีกใหญ่สำหรับวางนิ้วโป้งมือขวา ทำหน้าที่เป็นที่พักนิ้วและกด safe ได้ง่ายครับ ส่วนข้างขวาของปืนเป็น safe บางเพื่อไม่ให้กัดนิ้วชี้เวลายิงนะครับ แต่ก็ยังคงกดใช้งานได้อย่างสะดวกทั้งสองด้านครับ ติดตั้งนกสับแต่งแบบเจาะโปร่งลดน้ำหนักมาให้แล้ว และมีร่อง hop cock ครับ สำหรับคันค้างสไลด์จะมีทรงที่ต่างจากของ cz นิดหน่อย แต่ว่ามีการใช้งานที่เหมือนกันครับ ด้ามของ KMR นี้ทรงคล้ายกับด้ามของ cz ครับ มี checker กันลื่นลายสี่เหลี่ยมละเอียดทั้งด้านหน้าและหลังนะครับ ประกับด้ามอลูมิเนียมดูราลูมินเหมือนของ cz ครับ และมีรูปทรงที่คล้ายกัน ใต้โกร่งไกปาดเว้าสูงและคอด้ามคอด เพื่อให้ grip ปืนได้สะดวกและสูงใกล้แนวลำกล้องครับ รวมถึงด้านหลังมีหงอนยาวเพื่อป้องกันง่ามมือจากสไลด์ด้วยนะครับ grip ปืนได้แน่นและกระชับดีมากครับ นอกจากนี้นะครับด้านหน้าของโกร่งไกยังมี checker กันลื่นสำหรับคนมือใหญ่มากๆ อย่างเช่นฝรั่งใช้นิ้วชี้โหนในการ grip ครับ ส่วนพวกเราชาวไทยไซส์มาตรฐานเอเชียก็อาจจะไม่จำเป็นสักเท่าไหร่เพราะว่าด้ามปืนมีความยาวเหลือเฟือครับ grip ปืนทั้งสองมือก็ยังมีพื้นที่ด้ามเหลือครับสำหรับปุ่มปลดแมกกาซีนจะมีแผ่นเสริมความสูงและความกว้างให้กดปุ่มได้ง่ายครับซึ่งหากว่าใคร grip ปืนแล้วเผลอไปกดโดนก็สามารถถอดออกได้นะครับส่วนผมตลอดการทดสอบการใช้งานไม่พบปัญหาตรงนี้ครับและ KMR ขนาด เก้ามิลลิเมตร ทุกรุ่นสามารถใช้แมกกาซีนของ cz 75 ได้เลยนะครับซึ่งแมกกาซีนที่แถมมาก็เป็นแมกกาซีนของ cz Shadow 2 แบบส้นแบนจุ สิบเจ็ด นัดนี่แหละครับไกปืนครับ หน้าไกโค้งมี checker แนวดิ่งและมีหมุดหยุดไกให้นะครับ เมื่อลองเหนี่ยวไกดูแล้วไก double หนัก สิบเอ็ด ปอนด์ถือว่าหนักไปนิดนึงสำหรับปืนแข่งขัน แต่สำหรับไกซิงเกิลที่หนัก สาม ปอนด์ครึ่งก็ถือว่าทำออกมาได้เฉียบคมมากครับ จังหวะหลุดคมเบา reset สั้นสมกับเป็นปืนเกรด custom นะครับ ส่วนท่านที่กังวลเรื่องไก double ก็สามารถขัดลื่นและเปลี่ยนสปริงนกสับเพื่อลดน้ำหนักได้เหมือนกับปืน cz ทุกประการครับ เพราะว่าระบบกลไกเหมือนกันนะครับ สำหรับการถอดปืนก็เหมือนกับ cz ครับ เพราะว่าเป็นระบบเดียวกัน เริ่มจากการตรวจสอบรังเพลิงให้เรียบร้อยนะครับ ดึงสไลด์ถอยหลังนิดนึงและถอดคันค้างสไลด์ครับ ส่วนสไลด์จะมีความแตกต่างจาก CZ เพราะว่าเป็นลำกล้อง bull barrel นะครับ จะมีหลอดครอบสปริงอีกชั้นหนึ่งครับ สไลด์ด้านในมีการลดน้ำหนักที่ไม่จำเป็นออกให้มากที่สุดครับ สังเกตดูนะครับว่าด้านในจะไม่มีสารขัดกรอนนะครับ ในส่วนของลำกล้องนั้นบึกบึนไปหมดทุกส่วนครับ ทั้งความหนาของรังเพลิงและตัวลำกล้องครับ เรียกได้ว่าแข็งแรงมากๆ และปัดเงาเพื่อให้กลไกการทำงานลื่นที่สุดครับ อันนี้เทียบไปดูกับลำกล้องของ CZ Shadow สอง นะครับ guide rod ทรงคล้ายกับของ CZ นะครับ มี buffer ให้ด้วยครับ แต่ Spring Recoil อาจจะใช้ร่วมกันไม่ได้เพราะว่าของ KMR สั้นกว่าครับ ในส่วนของกลไกชุดลั่นไกและโครงล่างนั้นเหมือนกับของ CZ แทบจะทุกประการครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะใช้ชิ้นส่วนอะไหล่ร่วมกันได้หลายชิ้น เช่นชุดลั่นไกอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ครับถอดแหวน บี อาร์ เอส ออกให้ดูนะครับ เป็นแหวนทองเหลืองที่หมุนได้รอบครับ การใส่แหวนนั้นง่าย แต่ในการใส่ลำกล้องกลับเข้าไปนั้นอาจจะยากนิดนึงครับ เพราะว่าจะมีอยู่มุมเดียวที่แหวนเงยทำมุมกับปากลำกล้องพอดีครับ ซึ่งเมื่อใส่เข้าไปแล้วการหมุนกระดกของลำกล้องนั้นเป็นไปอย่างลื่นและนุ่มนวลมากครับ หลักการทำงานแบบนี้เรียกว่า spherical barrel bushing ครับ เหมือนกับ bush Briley ของปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับสำหรับ KMR L-02 ที่ออกแบบมาให้ใช้แข่งขันยิงปืนระบบ ipsc โดยเฉพาะนั้นก็สามารถลงแข่งได้ทั้ง Production Production Optics และ Standard Division ครับ สามารถลงกล่อง ipsc Standard Box ได้พอดีแบบเป๊ะๆเลยครับ ปืนมาในกล่องพลาสติกแข็งบุฟองน้ำแถมคู่มือนะครับ ปืน หนึ่ง กระบอกครับ แถมแมกกาซีนจุ สิบเจ็ด นัดให้ สาม อัน ชุดแส้ทำความสะอาด น้ำมันหล่อลื่น buffer อะไหล่ สปริง recoil และสปริงนกสับ และมีน้ำยา Loctite สำหรับล็อกแผ่น plate และหมุดหยุดไกมาให้ด้วยนะครับ ในการยิงทดสอบครับ ตัวปืนมีความแม่นยำมากครับ balance และ recoil ของปืนบอกเลยว่าดีมากๆครับ กลไกการทำงานของสไลด์เรียบลื่นดีมากครับ ต้องยกความดีให้กับลำกล้องแบบ bull barrel และ bush ทองเหลือง บี อาร์ เอส ที่ทำให้การทำงานทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นและนุ่มนวลครับ ไกซิงเกิลแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ลื่นคม reset สั้น สมกับเป็นปืนเกรด custom นะครับที่ออกแบบมาและอัปเกรดระบบ ซี แซด เจ็ดสิบห้า ให้มีสมรรถนะสูงสุดสำหรับการแข่งขันครับ ขอขอบคุณห้างปืนจรัญเชียงใหม่ Gun Service Center ผู้ส่งทดสอบ บริษัทไทยอาร์มส์ บริษัท Bullet Master สนามยิงปืนกองบัญชาการศึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และอ่านบททดสอบปืน KMR L-02 Spectra เก้า มิลลิเมตร อย่างละเอียดโดยผม Phongpat Greeprom ได้ในนิตยสารอาวุธปืนฉบับ ห้าแปดห้า กรกฎาคม หกหก และสั่งนิตยสารได้ที่ช่องทางเหล่านี้ครับ และอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องรีวิวของผมไว้เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดรีวิวปืนดีๆที่น่าสนใจครับ